สวัสดีค่ะ เราได้มาพบกันอีกครั้งกับมหาเดวีพยากรณ์ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน สิบสอง ราศี คือราศีธนู คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม จนถึง สิบสาม มกราคม คลิปนี้เป็นคลิปของราศีธนูของครึ่งปีหลัง จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เหนื่อย ท้อ พักใจสักนิดนึง แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นมา สู้ใหม่ ล้มสักกี่ครั้ง ก็ขอให้พยายามลุกขึ้นมา สู้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายราศีธนู ราศีธนูนั้นเกณฑ์การงาน ช่วงครึ่งปีหลัง การงานของราศีธนูนั้น ค่อนข้างจะยุ่งเหยิง มีเรื่องที่ต้องทำ ต้องจัดการ เดี๋ยวก็เรื่องนู้น เดี๋ยวก็เรื่องนี้ งานค่อนข้างสุมหัว อาจจะมีเรื่องที่ต้องทำ ต้องจัดการเยอะสักหน่อยนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกี่ยวกับเกณฑ์การงาน อาจจะขึ้นเหนือ ล่องใต้ หรือจนกระทั่งเดินทางต่างประเทศก็ได้ ถ้าติดต่อเกี่ยวกับงานต่างประเทศเกี่ยวกับการงานจะประสบความสำเร็จ หรือจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการงานจากคนทางไกลค่ะ และอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเอกสาร ติดต่อ เซ็น เบิก กู้ หรือยุ่งเหยิงเกี่ยวกับการเอกสารที่คุณต้องทำ ต้องจัดการ เอกสารนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับส่วนตัว หรือเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการงานนะคะ ระมัดระวังคนใส่ร้าย ป้ายสี ถ้าใครที่มีหุ้นส่วน ก็ขอให้คุณเซฟกับตัวเองให้ดี ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง หรือหุ้นส่วนมีเกณฑ์มีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ ให้ระวังนะคะ เพราะจะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียงเกิดขึ้น อาจจะเป็นด้วยผลประโยชน์ เราต้องคิดไตร่ตรองให้ดี เพราะจะมีเกณฑ์ปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ ขอให้ระมัดระวัง จะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับเกณฑ์การงาน ช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร เกณฑ์การรอคอยของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบาย การเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อเกิดขึ้น ขอให้ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีธนูค่ะ มันสร้างบุญ ทำทาน สร้างบารมี สายแห่งบุญจะนำทางให้คุณไปพบกับความสุข ความสำเร็จ บุญบารมีนั้นเราสามารถทำได้ทุกวิถีทางนะคะ ไม่ได้จำเป็นที่เราจะต้องไปวัดเสมอไป ถ้าคุณไม่มีเวลา เพียงสัก ห้า นาทีนั่งสมาธิแผ่ส่วนบุญส่วนบารมีให้กับเทพเทวดาเจ้ากรรมนายเวรและอย่าลืมแผ่ส่วนบุญให้กับตัวเองด้วยนะคะเรามาจะต่อกันที่การเงินของชาวราศีธนู การเงินนั้นคุณจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา อาจจะเป็นจากการลงทุนไว้ จากการตกเบิกไว้เกี่ยวกับเกณฑ์การงาน คุณ ขอโทษค่ะ เกี่ยวกับเกณฑ์การเงิน คุณจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา และเงินที่คุณลงทุนไว้จะกลับตอบแทนมาให้กับคุณ อาจจะคุณลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน บ้าน คุณจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา แต่มันเป็นเงินที่หมุนเวียน คุณมีเข้ามาเยอะก็จริง แต่คุณก็จะจ่ายเยอะ จะมีเกณฑ์การผลัดเวียนเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามา เงินจ่ายออกไป ได้เข้ามาจ่ายออกไปเป็นเงินหมุนเวียนนะคะ ให้ระมัดระวังเพราะว่ามหาเดวีบอกไว้ว่าระวังการโดนโกง โดนหักหลัง อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ได้ เซฟตัวเองด้วยนะคะ เกี่ยวกับการเงินค่ะ เราจะมาต่อกันขอความรักของราศีธนู ให้ระวังรักซ้อน ซ่อนรัก รักสามเศร้า ความรักจะมีเรื่องทุกข์เกิดขึ้นเกี่ยวกับมือที่สาม ระวังด้วยนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้ว มีความรักอยู่แล้ว ระวังมีคนอีกคนนึงเข้ามาทำให้คุณปั่นป่วนหัวใจในเรื่องของครอบครัว แต่ใครที่ยังโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนถูกใจ พบเจอคนที่เข้ามานำความรักมาให้กับคุณ ชายก็จะได้เจอหญิงที่ถูกใจ หญิงก็จะได้เจอชายที่ถูกใจค่ะ คุณอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ อาจจะปิ๊งรักกับคนต่างชาติ ต่างภาษานะคะ ขอให้คุณบูชาองค์มหาเดวะมหาเดวี ดวงดาวของราศีธนูในช่วงครึ่งปีหลัง องค์มหาเดวะมหาเดวี ดวงดาวแห่งความศรัทธา จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ คุณอยากสำเร็จ ขอให้คุณบูชาองค์มหาเดวะมหาเดวี แต่ทุกสิ่งนั้นคือความเชื่อ คือความศรัทธาส่วนบุคคล เราไม่ได้ว่ากัน แต่ใครที่อยากจะวางใจไว้ที่พระองค์ ลองบูชาหรือติดต่อมหาเดวีพยากรณ์นะคะ มหาเดวีพยากรณ์จะนำทางให้ทุกคนก้าวพ้นจากอุปสรรคค่ะ สรุปในราศีของธนูนั้น เกณฑ์การงานจะมีเรื่องต้องทำ ต้องจัดการ ค่อนข้างยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเกณฑ์การงาน แต่ทุกอย่างจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ เดินทางไกลปลอดภัยดี เอกสารต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียงกับบริวารหรือหุ้นส่วนเกิดขึ้น ระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนเกณฑ์การเงินนั้นจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา อาจจะเป็นเงินที่คุณลงทุนไว้ เงินตกเบิกไว้ แต่ก็จะเป็นการหมุนเวียน มีเข้ามาจ่ายออกไปให้ระมัดระวังการหมุนเวียนติดขัดในช่วงเดือนสิงหาหรือกันยานะคะ แต่ทุกอย่างปลายปีทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ การรอคอยจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่รอคอยนั้นจะได้เข้ามาดังใจนึก ขอให้ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ การเจ็บป่วยไม่สบาย การผ่าตัดขอให้ระวังซบๆ การรับประทานนู่นนี่นั่น ก็ขอให้ระวังสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ระวังมือที่สาม หรือความรักที่ปั่นป่วนวุ่นวายเกิดขึ้น แต่คนที่โสดมีข่าวดี จะมีคนเข้ามาชอบพอติดพัน และอาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาด้วยค่ะ ลองเอ่อศรัทธาในองค์มหาเดวะมหาเดวี เพราะช่วงครึ่งปีหลังของชาวราศีธนู ดวงดาวแห่งองค์มหาเดวะฉายส่องแสงในดวงชะตาของคุณ สิ่งที่คุณศรัทธาจะนำทางให้คุณพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ ครบสรุปสำหรับชาวราศีธนู หวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งในการทำนายจะนำพาสิ่งดีๆให้กับทุกคน ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข หนึ่งรอยยิ้มของมหาเดวีนำทางให้ทุกคนพบกับความสุขความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ